สวัสดีสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุขุขนเนาะมีพอ่พอพ่อกะว่าเอซินเคยเนาะมันนี้เนื่องจากฝนตกเรื่องนวมัมโปงเนาะพี่น้องเนาะพ่อเอ่ด้วไปหาได้มาสามีพี่น้องเอามาแกงกินเนื่องจากพ่กเอ,พอ,พอเอ,อะข้าเบี้ยข้างหน้าได้เนาะไปตรงขีดได้มือนะจ้าเปิดกันกได้เนาะ อนนี้เราก็ล้างขางหมอแล้วพี่น้องเนาะขางหมอทานะหนอ่ซุปก่อนเนาะตำยานะำยานะ่าพี่น้งองเต็มหมอ้อข่ายานะ เครือบวเน,นอบพีน่น้องเลยยอดต้นใสต้นแกะใส่ได้หงยาน้มันเขียวนันยังแฉะหืม เอันน้นเพีไม่ทำประมาณสามสิบนาทีมาทำเฮ้ยชิมาขบื่อน้ะ